นี้นะครับนิโคนาบิลสำหรับผม ผมเชียร์นิโคแต่ว่าแอบเอียงให้นาบิลนิดหน่อยเรื่องการตีเข่านิโค เหมือนว่าขาค่อนข้างจะบางไปหน่อยนะครับแต่ว่าเข่านาบิลเนี่ยผมว่าอันตรายเอาเรื่องนะครับเจอคู่นี้ซัดกันนัวแน่นอนครับ คนบ้านเดียวกันกับเสกสรรหรือพี่บ่าวครับผมแต่ว่าอยู่คนละอำเภอครับผมอยู่อำเภอพรหมคีรีพี่เคียมรันกับเฟอร์รารี่ใช่ไหมครับ เคียมรันเขา ผมมองว่าอาวุธหลากหลาย การสเต็ปมันเราดูได้ตัวอย่างมันตอนเจอกับน้องโอ น้องโอ๋เขาสู้ยากนะมวยเตะจะสู้ยากส่วน เฟอร์รารี่เขาเก่งมวยไทยนะครับคู่นี้จังหวะได้แต่ผมว่ามีเล่นกันถึงน็อกแน่นอนในส่วนตัวนะครับผมว่าเคียมรันมีสิทธิ์น็อกเฟอร์รารี่ได้ อาคิฟ คูรุสดาที่เพิ่งได้สัญญาวันใหญ่ไปหมาดๆเลยนะครับเมื่อวาน คือช็อตนั้นถามว่าโดนศอกกลับอันนั้นร่วงไหมครับเป็นผมผมก็ร่วงครับเป็นใครก็ร่วงโดนเข้าไปอย่างนั้น เพราะว่าการโดนเข้าบริเวณรู้สึกว่าจะโดนเข้าบริเวณนี้ครับจังหวะศอกกลับแล้วเขาไม่ได้ฟลุกนะครับเขาเล็ง จับขาได้เล็งแล้วศอกกลับโดนเข้าเต็มเลยทีเดียวร่วงเลย แต่ว่าผึ้งหลวงไม่ได้กินง่ายนะครับยกสองเขาเดินบี้อาคิฟเดินบี้เอาบี้เอาอาคิฟเน้นตั้งรับเน้นสวนตั้งรับเน้นสวนนะครับแต่ว่ามันไปพลาด จังหวะมวยครับพูดได้เดียวว่าพลาดกันที่จังหวะมวย มีใครอยากให้ผมวิเคราะห์หรือว่าอยากให้ผมแสดงมุมมองของคู่ไหนสามารถพิมพ์มาได้เลยครับผมยินดีตอบทุกคู่นะครับผมสามารถแสดงความคิดเห็นได้ครับผมเปิดรับทุกความคิดเห็นนะครับ ผมอาจจะถูกหรือผิดก็ได้นะครับ ความสดได้ก้องธรณีครับผมประสบการณ์ได้น้องโอ ไอ้นี่ส่วนตัวนะครับผมเชียร์น้องโอ ผมเชียร์น้องโอแต่ก้องธรณีนี่น่ากลัวนะครับเจอซุปเปอร์เล็กก็ต่อยซุปเปอร์เล็กได้สูสีนะครับถึงแม้จะแพ้คะแนนไป แต่ว่า ผมว่าประสบการณ์น้องโอน่าจะได้ครับแต่ว่าไม่น่าจะถึงขั้นน็อกกันคู่นี้น่า จะชนะหรือแพ้กันที่คะแนนเนี่ยครับแต่ส่วนตัวผมเชียร์น้องโอครับน้องโอเขาประสบการณ์เยอะ ประสบการณ์เยอะลูกเล่นเยอะลูกเตะเยอะ ครับถ้าพระจันทร์ฉายขึ้นมา135เขาน่าจะเจอกับใครครับ ขึ้นมา135พระจันทร์ฉาย ผมส่วนตัวผมว่า น่าจะให้เจอกับ นิโค นมเล็กมันเจ็บเหมือนหมัดเปล่าไหมครับนมเล็ก เจ็บน้อยกว่าหมัดเปล่าครับแต่ว่า มันโดนก็ใกล้เคียงกับว่าเราพันมือแบบนี้ครับผม แต่ว่าจะหนากว่าหน่อยเพราะเนื้อมันก็ มีโฟมช่วยซับแรงครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับขอตอบคำถามประจันฉายครับผม โค้ชบีมครับประจันฉายถ้าขึ้นมา135ปอนด์เจอใครดีครับในส่วนตัว
พระจันทร์ฉายเหรอ
ครับ
135ใครอยู่อ่ะไอ้พวกรถถังป่ะ
ใช่ครับ พระจันทร์ฉายผมว่า
พระจันทร์ฉายเผลอๆพระจันทร์ฉายเก็บเรียบเลยนะ
ไม่แน่ครับผมว่าเฮ้ยส่วนตัวนะผมว่าเจอทาเครุว่าน่าจะสนุกนะ
เออ
สไตล์พระจันทร์ฉายครับขึ้นมา135เมื่อกี้ขออภัยนะครับผมสับสนนะเมื่อกี้ผมไปพูด145 135น่าเจอกับทาเครุนะครับเพราะว่าเขาเป็นแชมป์2กติกานะครับล่าสุด
โอ้โหเป็นคนดูเกือบร้อยแล้วลาซารี่อะไรได้ป่ะ
มาชนะ โจเซฟราซิลีใช่ครับ คือช็อตนั้น เป็นการเอาคืนที่ผมหมดผมสะใจมากที่ว่าพระจันทร์ฉายได้แชมป์นะครับถ้าเจอ135ปอนด์ผมว่าทาเครุนะครับส่วนตัวเจอตะวันฉายกับชบาบันพิชิตว่าใครชนะครับผมมองว่าตะวันฉายชนะนะครับ ความหลากหลายของอาวุธการออกอาวุธอะไรผมว่าตะวันฉายชนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวขอดูต่อนะครับอ๋อมีคนคอมเมนต์มาครับโค้ชบีมก
ว่า
ฤษนักล่ากับเนรามิตใครชนะครับ
บอกไปเลยว่ากินนักล่า
<laughs> คือ วันนั้นสำหรับผมมองว่า ผมให้เขาชนะนะการ นับดอกโดยผมได้แค่ลูกถีบครับถ้านับแบบมวยไทยนะครับนับแบบมวยไทยคือผมได้แค่ถีบถีบถีบอย่างเดียวแต่พอเข้าวงในผมโดน เหลี่ยมบ้าง ผมโดนถีบเข้าหน้าไปทีด้วยตอนนั้นจำได้ถึงแม้จะเข่าลอยคืนเข้าคิ้วเขาได้แต่ว่า มันไม่พอจะชนะครับแต่ผมมองว่าเขาชนะเรื่องความหลากหลายครับเพราะช่วงท้ายยกถ้าได้ดูคือผมโดนสาวเข้าคางไปหลายหมัดเหมือนกันครับ ถีบถอยอย่างเดียว ถ้าว่าสไตล์การชกของผมมันไม่เข้าตาใครผมก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าผมเป็นพวกมวยวงนอกครับเนรามิตเขามวยหมัดและมวยเข่าผมไม่กล้าแลกครับ เพราะว่าเข้าแลกเนี่ยผมเสียเปรียบผมลดน้ำหนักลงจาก64ครับมา60เพราะว่าใกล้เคียงเนรามิตที่สุดแล้ว ตอนนั้นคือภายใน2อาทิตย์นะผมลด4กิโล ผมก็เลยใช้วิธี ถีบครับเพราะว่า save ตัวเองด้วยไม่กล้าเข้าแลกครับ แก้มือที่ ONE ครับ <laughs> ถ้าว่าผมมีโอกาสได้ไปก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ชีวิตและเป็นเกียรติอย่างมากนะผมได้มีโอกาสได้ขึ้นนะครับผมถ้านิโคไป155ต้องต่อยกับตะวันฉาย พี่คิดว่าจะได้ไหมครับนิโค ส่วนตัวผมว่าขาเขาไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ ตะวันฉายเตะสูงก็จริงแต่เตะล่างเขาเตะหนักนะครับ เตะ คนหนึ่งขาหักมาแล้วเราก็เห็นมาแล้วนะครับ ผมว่าสู้ถ้าว่าสู้เรื่องเตะผมว่านิโคยังสู้ตะวันฉายยากอยู่นะครับซ้อมกันทุกวันไหมครับ ซ้อมกันทุกวันไหมครับคือ ก็ไม่ทุกวันหรอกครับคือเราจะนัดกันมาบางวันบางทีก็ เราติดภารกิจกันเราก็แยกย้ายกันซ้อมอยู่ที่บ้านนะครับผม เราแยกย้ายกัน ซ้อมแต่ถ้าวันไหนที่ว่าเราว่างกันเราก็มาพร้อมกันครับว่าซุปเปอร์บอนจะเดินเกมยังไงครับผมมีคนถามมาครับ
เอาเลย
ซุปเปอร์บอนเดินเกมยังไงอะครับส่วนตัวผมว่า
บอกมันไปตรงๆอย่าเอาเขา
ซุปเปอร์บอนจะเดินเกม
ไม่แต่ว่าบอลบอกว่า เขาจะไม่เดินไปให้ฉายถีบอีกแล้ว
โอ้ประสบการณ์แน่นอนครับเขาไม่เดินไปให้ถีบแน่นอนครับ
เขาบอกรอบที่แล้วเขาเดินทื่อๆเข้าไปแล้วฉายมันถีบตามสบายแต่รอบนี้เขาไม่ให้ถีบแล้ว
ผมว่านะซุปเปอร์บอนจะแบบเน้นฉาบฉวยนะในสายตาผมเขาจะเน้นเข้าเร็วเพื่อว่าใช้หมัดเข้าแรกอะครับผมเสมาเพชรกับฟิลิเป้โลโบ พี่ว่าจะออกที่ใครครับโอ้โหซ้ายฟ้าผ่าเสมาเพชร กับฟิลิเป้โลโบ ฟิลิเป้เราเห็นกันแล้วว่าสู้กับ โจนาธานเฮเกอร์ตี้เขาออกหมัดเป็นชุดเลยครับออกแบบถล่มเป็นพายุเลย ส่วนเสมาเพชรหมัดซ้ายหนัก ยิงปั้งเดียว ถึงกับร่วงคนนะครับผมอันนี้ส่วนตัวนะครับผมว่าเสมาเพชรถ้าโดนจังๆนักหมัดเนี่ยผมว่าได้ครับแต่ถ้าหมัดเดียวไม่ลงต่อโดนถลุงผมว่าฟิลิเป้โลโบได้นะครับผม มาซ้อมกันเวลาไหนครับที่สนามกีฬา วันพุธวันศุกร์ผมจะมาประมาณ 1 ทุ่มครับผมโค้ชบีมครับเมื่อกี้มีคนถามครับว่า175 ปอนด์ประมาณกี่กิโลครับ
บอกให้มันไป search Google
<laughs> เมื่อกี้คู่พี่โจกับ บัมราบาพี่คิดไงครับส่วนตัวผมเชียร์พี่โจนะ ส่วนตัวนะ <laughs> ที่ส่วนตัวผมเชียร์พี่โจ บังสันกับซอลินอูหน่อยครับโอ้คู่นี้ประเด็นเดือด
เกียร์หมดยัง
ซอลินอูเพิ่งประสบอุบัติเหตุมาแต่ว่าประเด็นคือเขาถอดเฟือกแล้วออกไปสู้ต่อนี่ผมว่านี่สุดๆแล้วครับ
หมดยัง หมดแรงยัง นะ น่าจะนี่ก็ไม่ไหวแล้วมัน ยากันยุงได้ยัง
เสกสรรได้ครับไฟนี้ก็คือ
เอาอีกไหม
ซอลินอูเขา
ซ้ำ
ใจก็เกินร้อยจริงแต่ร่างกายก็เพิ่งฟื้นมาจากอุบัติเหตุอะผมว่าแต่ซัดกันนัวแน่นอนคู่นี้หน้าตาคล้ายๆกันรูปร่างก็ทัดเทียมกันบังสันแก่กว่านิดหน่อย3
อ๋อ
ปีอายุประมาณ3 ปีแต่ผมว่าไฟนี้พ
ซอรินูนี่ใช่ซอรินูนี่ใช่คนที่ตกลงมาจากเขาไหม
ี่สันได้ ใช่ครับที่ขับรถตกอุบัติเหตุขับรถตกเขาอะแต่เขาใจก็สุดยอดนะการป้องกันตัวตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนใครดีกว่าครับ ป้องกันตัว ในวงนอกกันถ้าว่าที่เราอิงจากของก่อนนะครับตะวันฉายจะใช้วิธีการถีบสกัดเพื่อทำลายจังหวะ แต่เข้าวงในผมว่า ซุปเปอร์บอนแน่นกว่านะ เราจะดูกันว่ารูปเกมวันนั้นคู่นี้มันพูดกันยากครับ เราจะดูกันว่าเขาจะเล่นแบบไหนถ้าเข้าชิดมากๆผมว่ามีสิทธิ์ที่ว่า ซุปเปอร์บอนจะได้ครับผม